อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัจฉริยะผู้ลืมแม้กระทั่งบ้านของตัวเอง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นบุคคลสำคัญที่ใครๆ ก็รู้จักจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับมีนิสัยขี้ลืมจนบางครั้ง ก็ลืมแม้กระทั่งบ้านของตัวเอง มีเหตุการณ์หนึ่งหลังจากเดินออกจากมหาวิทยาลัย เขาขึ้นรถแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน แต่เมื่อคนขับถามว่าจะไปที่ไหนครับ
Where to, sir?
ไอน์สไตน์กลับนึกไม่ออกว่าบ้านของตัวเองอยู่ที่ไหน สุดท้ายเขาจึงบอกให้คนขับพาไปส่งที่
The university.
Princeton University แล้วรอให้คนที่นั่นพาเขากลับบ้านอีกที ไม่เพียงเท่านั้น ความขี้ลืมยังปรากฏชัดในอีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อเขานั่งรถไฟแล้วนายตรวจตั๋วเดินมา ไอน์สไตน์ก้มๆเงยๆค้นเสื้อผ้ากระเป๋า เอกสารไปทั่วแต่หาตั๋วไม่เจอ นายตรวจเห็นก็รีบพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรครับศาสตราจารย์ ผมรู้จักคุณดี ทุกคนก็รู้จัก คุณไม่ต้องแสดงตั๋วหรอกครับ แต่ไอน์สไต น์กลับตอบอย่าง
The most important lesson of all
จริงจังว่า
ไม่ใช่ว่าฉันกลัวคุณไม่เชื่อ
is that the present moment
แต่ถ้าฉัน หาตั๋วไม่เจอ
is a gift.
ฉันก็จะไม่รู้ว่าฉันกำลังจะไปที่ไหนต่างหาก
Going.